สวัสดีครับ มาทักทายครับ วันนี้เราดูแม่น้ำตรงอยุธยากัน ครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ซอยตรงข้ามสถานีรถไฟนะคะ นู่นฝั่งโน้นเป็นฝั่งตลาด ปิดข้ามไม่ให้มีเรือข้ามฟากครับ เพื่อป้องกันความปลอดภัย ดูน้ำครับเนี่ยท่วมบ้านเขาด้านนู้น ฤดูน้ำหลากแบบนี้ บ้านที่อยู่ริมน้ำลำบากกันเยอะครับ ให้กำลังใจกันครับ น้ำไหลแรงมากครับ น้ำไหลแรงมาก เรือทวนกระแสน้ำครับ ก็ค่อนข้างต้องสู้กระแสน้ำเยอะ ผม แล้วก็ตรงนี้เป็นศาลอากงอาม่าของฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ข้ามเรือกัน ศาลจะอยู่ข้างท่าเรือ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว